จับตา ชุดฟันธงตามั่ง สุดมั่นใจ งวดนี้มีเฮอีกชัดๆ งวดวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2565 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงบ่ายของวันที่ 14 มีนาคม 2565 แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้แนวทางนี้ ถือว่าเด็ดและแม่นไม่แพ้ใคร ที่เปิดเผยจากตามั่งคนถูกหวย 26 งวด มาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ผิดหวัง ตาใจดีฟันธงให้เน้นๆชัดๆจัดไปจ้า เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามป้าปะมาตลอด หรือเป็นแฟนคลับตามั่ง ก็คงไม่สงสัยว่าตามั่งคือใคร เพราะตลอด 33 งวดล่าสุดที่ป้าปะได้ลงคลิปให้ ตามีโชคมากถึง 26 งวด แน่นอนค่ะจาก 2 คลิปก่อนหน้านี้ ตาได้เผยสูตรเด่น ตัดเลขดับ และจับคู่เน้นให้ ซึ่งป้าปะก็ได้ลงคลิปไปให้แล้ว แต่อย่างไรก็ตามจากข้อความล่าสุด ตายังใจดีเพิ่มเติม จัดชุดบนฟันธงให้เน้นๆว่า 3 ตัวบนจัดไป 2 ชุดคือ 188 168 ชุด 2 ตัวบนจัดไป 4 คู่พอ เน้น 68 88 กัน 47 39 เลขตัวเดียวจัดใหม่ 8 กับ 1 ชัดๆอีกรอบนะคะ 3 ตัวบนตาฟันธง 188 168 68 88 กัน 47 39 เลขตัวเดียว 2 ตัวเน้นๆ 8 กับ 1 สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนชอบก็จัดกันไป ไม่ชอบก็ผ่าน เพราะตาเน้นย้ำเสมอว่ามีผิดมีถูก แต่สูตรตาได้มาตามนี้ แต่ที่แน่ๆตลอด 33 งวดล่าสุด ตามีโชครวม 26 งวด โดยเฉพาะเลขตัวเดียวที่ถือว่าเด็ดและปังมาก เพราะเอาจริงๆแล้วตาถูกมาเกือบทุกงวด ถึงแม้ในงวดล่าสุดตาจะไม่ถูก แต่จากสูตรที่ตาเผยก็มีเลขเข้าทั้ง 2 ตัว สุดท้ายนี้ป้าป๊าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตามั่ง ที่กรุณาแบ่งปันแนวทางดีๆให้พวกเราทุกคน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกับชุดเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ